มันใหญ่เลยเสียงปลานินบ่มีปลานินทำงานปลานินมันกิน โอ้ยได้ ได้กระมังนึงได้กระมัง
จับหู
หนูจำหูหนู
ได้จานมันใหญ่นี่เลยเนาะ
อืม
ที่มาดอกของหลวงโคนชาวบ้านตะกอนกันปฏิวติดเว้ย
ติด
มีรูเขาตั้งหลายรูเว้ยเนาะ
อ่ะนี่
อืม
โอ้แล้วก็มังนึงแล้วนี่ กุ้งเต้นเขาไปจะจนให้มันตาย เขาขวาเขาแล้วใส่โดดดองดองเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องอีสานโคราชหากินจ้า
แต่ต้องป่าต้องกุ้งบ่ไง
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งกุ้งเด้อจ้า เพิ่นใส่กุ้งไว้
สามหลังนึงมันเนี่ยบุกแกะเนี่ย
สามหลัง นี่จ้า
ในมัดโลครึ่ง
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้า
มีแต่ตัวใหญ่กุ้ง
เดี๋ยวแบ่งกันไปกินกันหลาย
นี่จ้า
โอ้ยบุกแกะไป
กินบ่หมดดอก
พี่น้อง
โอ้เนี่ย
เดี๋ยวคนเดียว
นี่ติดหลายเลย
หลายแล้วอันนี้อยู่หัว
มันจะ
ใส่ตามมัน
ใส่สาเจ้าของเด้อจ้านี่นะเขาเจ้าของเองจ้ากุ้ง
ใส่หลายๆไป
โอ้ยก็ไว้กินทีหลังดา
แต่กินมันเดี๋ยวหมดแต่เดี๋ยวนี้ มันเผาของเราสมัยเลยเนี่ยนี่ ถ้ามันเผาแล้ว
มีเนาะ
จับฐานออก
เฮ้ยขนาดบางบ่หลายเนาะ พวกนี้มาอีกพวกนี้ก็เจ็บไปไหนมาหู
จับ จับเดี๋ยวก่อนจะรู้ว่าได้หลายได้น้อย
ไอ้กูอืมนี่จ้ะ
เอานี่ใส่กับขึ้นไหมเนี่ย
โคราชบ้านเฮาก็หากินแบบนี้แหละจ้า
ใส่
เนี่ย
ใส่กุ้งหากบหาเขียดหาแมงซ่อนแต่มื้อนี้หมานกุ้งจ้ะ
ปลาน้ำเอาปลามาปลามาอีกเร็ว
ป้าป้า
มามามาถ่ายมามาถ่ายเร็ว
โอ้ยไหนหรอ
นี่จ้ะ
ไหนตัวนึงโอ้ยบัด
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้ะโคราชเฮา
ตัวหนึ่งมีค่าด้วยหนูหนู
งามเนาะ
โอ้นี่ จ้างสวยด้วยนะคุณ
อืม
คุณใหญ่ โอ้กินบ่หมดดอก
เอาไปปล่อยเถอะแก
บ่
นี่จ้ะป้ากับป้าเลี้ยงเจ้าของเด้อจ้า
อืม
ปลาใหญ่ตัวนึง
ปลานิลใหญ่เอ้ย
โอ้ย
มื้อนี้สิได้จะได้จ้ะเอาเนาะ
ว้าย
หนูครับ
ปลาเผาเนี่ย
นี่จ้ะป้า เลี้ยงเองจ้ะ ไซส์ใหญ่ คนหนองฟานจ้ะมา เดี๋ยวเขาไปเปิดเบิ่งเด้อ มาไก่เด้อจ้ะคนหนองฟานนี่มาไก่จ้ะ
อาหารเก่าหน้าใส่ มันยังบ่หมดวะ
จ้ะป้า
เนี่ยยังบ่หมดเลย
ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะกุ้ง
อันนี้ก็ได้กินเด็ดอยู่ด้วยนี่ อดอาหารก็โยนลง
บ่ดักกันทีเนาะ
โยนอาหารมดอดอาหารก็โยนลง
เอามาปล่อยแล้วก็ยังบ่ดักให้มันแผ่ได้หลายไง
ได้ไงฝนตกแบบนี้น้ำออกก็เป็นไปหมดเลย น้ำมุน โอ้ไปบ้านเนี่ย
ปลาโตด้วย
บ่
เอาบ่ล่ะปู
ลุงชาติโอ้ยร่วงนี่นะมาเอา
สองวัน
เอาจักหน่อยไหม
ถ้วยนะป้า
อ๋อสองวันกินสามวันกินปลาน่ะ
อืม
เดี๋ยวบ่หิว
แล้วก็แบ่งกันกินเถอะ
เดี๋ยววันหลังเอกมาใหม่
มันมันก็หวานทุกวัน
อืม
บัวสามบ่อ
บอกแค่ไหนเนี่ยอยู่ตรงไหนเจ็บไปหวานได้หรอกตอนไหน
ข้างหลังข้างหลัง ข้างหลัง
น้อง
โอ้ยทำหวังเราตะบัน
ไกลเลยเนาะ
ก็เป็นสามบ่ออยู่หน้าสองอยู่หลังบ้านบ่อนึงมีแต่แม่เงี้ยนี่บ่อแต่มันหวานมาเนี่ยมีแต่ที่นี่แหละ เอาแต่สี่ห้าตัว
นะ
เหลือเวลา
รับผสมอยู่บ้านเลยเอาไม่ใส่แต่หัวอาหารปลาพอ
แจก แจกกันกินเถอะ บินมาบ่เห็นโทรมาเลยนะโอ้ย
เดี๋ยวไปเลยจะจวงไม่มีกินเนาะ ใส่ไว้มื้อเช้าเดี๋ยวใส่ไว้มื้อเช้ากว่าสิมาเบิ่ง
ลุงชาตินะไว้ลุงชาตินะ เอาไว้ลุงชาติ เอาไว้ลุงชาติกิน
ก็กินพรุ่งนี้คนไก่กินก่อน เห็นไหมล่ะก็หน่อยก็ใหญ่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวทนา
มื้อนี้ก็มาปลูกถั่วดินน้ำเด้อจ้านี่น่ะ มีถั่วดินเหลือจ้า อืมแต่อ่อนเนาะ เลือกว่าเลือกขี้เหนียวไหม บ่มีเนาะ
โดนที่ทำจริงหมดล่าง
ล่างจักสองสามเที่ยว
ไปทดเนาะตอนที่ไปค่อยนานตอนไกลๆที่ไปค่อยหยาม
เนาะ
ที่ไปแล้วนะ
บ่ดักทิ้งไว้เลย
ตอนเย็น ค่อย นี่กำลังบ่ายใดเจ้าดูดู เบิ่งเวลาดูเขารีมาสี่โมงกว่า
บ่ายสอง
อยู่บ้านเนี่ย
ถ้างั้นก็ไปบาทก่อนมื้อเย็นค่อยมาดะมา หาโมงค่อยมาย่าม
อ๋อมันบ่เข้ามันนี้ดักตอนเย็น
หาโมงค่อยมาย่าม
มันต้องตอนเช้าเนี่ยมันไม่เข้า
เออมื้ออื่นมื้ออื่นมาใหม่เด้อ
เมื่อถ้าได้ทุกๆนี่ไปตำสมว่า
อื่นเนาะแต่ข่อยบ่คงกินเอาไปเถอะข่อยบ่กิน
เอาไปตำเอาไปตำซะ
ข่อยบ่กินเอาปลาจากตัว ข่อยมีกบอยู่สามตัว หลังจากที่ปลูกถั่วดินแล้วจ้ะก็เลยมาใส่กุ้งไว้นี่นะ ได้
คนหนองฟาน
คนหนองฟ้านก็มานี่น่ะ
จ้ะ
จับใส่
บ่เคยเห็น เห็นเร็วโอ้ยเอาใส่ถังไปนี่แหละเดี๋ยวมันจะตายเนาะ
อืมไปโหลดถังหัวไปเลยส่งมาให้แล้ว นี่จ้าป้า
ไหนลูกอีจวงลองให้ลูกอีจวงให้เห็นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงให้เห็นเปิดคลิปดู จะมีอะไรบอกกับท่านผู้ชมค่ะ ให้กดไลค์
กดไลค์
กด ติดตาม
กดติดตามนะคะ
ช่องอีสานโคราชหากิน
ค่ะ
จักหน่อย มีหยังสิเว้าบ่
มีแต่กุ้งนี่ล่ะ
กุ้งนี่ กุ้ง
ตัวอย่างใหญ่เลยตัวบักใหญ่
อืม
แป๊บเดียว
ใส่แป๊บเดียวเนาะ
อืมใส่แป๊บเดียวได้แล้ว
เขาบอกอืมกับป้าเอาป้าไปจากตู้บ่ เอาไปจากตู้อ่ะตัวใหญ่
บ่ บ่
ยายบายเอาไปก็ได้ไปกินแล้วก็มีกบอยู่ข่อย บ่ยากกับข้าวบ้านเฮา อีสานโคราชก็หากินแบบนี้แหละจ้านี่เห็นบ่จ้ากุ้ง สดๆเด้อจ้า
สดๆก็เจ็บเป๊บเป๊บ
ย่ามเมื่อกี้จ้านี่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง
อืม ไอ้ฝนก็เห็นเพราะว่า
เออลงเลยเดี๋ยวเออคุยกันอีก
อืม ไอ้ฝนลูกสาวก็เห็น
อืม
กุ้งจ้ากุ
จ้ากุ้ง
้ง
คนหนองฟาดเด้อจ้าวันนี้มาเที่ยวบ้านจูจ้าเอากุ้งน้ำมาเล่น
สดสดค่ะสดสด
ให้อยากให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้านี่ กุ้งสดๆจ้า
ดักมา
ดักเมื่อกี้จ้าดักวังสองชั่วโมงนี่แหละจ้า อันนี้กับป้า
ไว้ไทยตอนบ้านเนาะ
ไอ้จักหน่อย
เดี๋ยว หาทำไม้ปักกับ
จัก
เก็บตะไคร้
หาตะไคร้
เขาตะไคร้เด้อ
จ้ะ หลังจากปลูกถั่วดินแล้วจ้ะนี่ค่ะ พอปลูกถั่วดินวันนี้ ปลูกถั่วดินเสร็จแล้วเด้อจ้านี่น่ะรดน้ำพร้อมจ้ามื้อนี้ ก็เลยพากันหวานปลากินจักหน่อยดักกุ้งไว้ก็เลยยาม จ้ะ นี่จ้าบ่อ บ่อที่เลี้ยงปลาไว้จ้าที่ดักกุ้งไว้จ้า อืม จ้ะ กุ้งสดๆเด้อจ้ะ ใส่มาเมื่อกี้จ้ะ ได้หลายแห้งจ้ะให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้ะนี่นะ จ้ะ อย่าลืม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้แน่เด้อจ้า ช่องครัวอีสานโคราชหากินจ้า สวัสดีจ้า
ไทยแล้วเนี่ยเขาเบิ่งเขาได้
อันนี้คือ แนวดักกุ้งเด้อจ้าให้พี่ให้น้องได้เบิ่งจ้านี่นะ ทางโคราชมีขายอยู่จ้าแบบนี้นะ จ้า สีใส่กุ้งเด้อจ้านี่นะ
หัวกระพานนี่
จ้า เพิ่นกำลังสิดักไว้อีกจ้า จ้ะกำลังลงสิไปดักอีก จ้ะบ่กับบ่เจ้าของจ้ะดักอยู่บ่เจ้าของจ้ะบ่ได้ไปดักทางใด จ้ะ สวัสดีจ้า